นี่มันถืกแดดกับต้นนั้นน่ะ
เอาครับพี่น้อง หอมแดงศรีสะเกษครับ หัวใหญ่ๆ ขนาดจัมโบ้เลยนะครับ <laughs> สวนพ่อตาผมนะ มีอยู่ไร่หนึ่งนะครับ ไปชั่งมาแล้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 9 ตันกว่าๆ นะครับ 9 ตันกว่า เนี่ยแค่เนี้ยฮะ
นี่เว้ย หมื่นนะนี่ สั่ง
เนี่ย
สั่งกว่าทุนเอาไป
เนี่ยฮะ
เคยมีบ่
มาครับ พ่อค้ามาเลย มาเลยนะฮะ มานะครับ มาซื้อกันนะครับ นี่ กู้วันนี้เลยนะครับ กู้วันนี้ให้ราคาอยู่ที่ 10 บาทนะครับ หอมสด เพิ่งกู้วันนี้นะครับ ราคา 10 บาทนะครับ มา มาครับ หอมแดงแท้ๆ หอมแดงศรีสะเกษครับ หอมแดงอำเภอยางชุมน้อยครับผม มาฮะ มาฮะ ติดต่อคอมเมนต์เข้ามาครับผม แชทเฟซกันมาเลยครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ เอาไปขายต่อได้ราคาแน่นอนครับ กิโลละ 10 บาท มา มา มาฮะ มาเหมาเหมาครับผม 9 ตันกว่านะ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ